ครัวพฤกษาเนี่ยที่นั่ง600ที่นะครับ ที่นี่เราที่นั่งเรา120ที่ เกียรติประวัติของร้านครัวพฤกษาก็คือเราโดยแม่แจ๋วของเราเนี่ยนะครับได้เคยออกรายการที่โด่งดังในขณะนี้ทาง
ด้วยความรักนะคะในกลุ่มเพื่อนๆนะคะ4คนนะคะเราจะมีความรักใคร่สามัคคีกันเนี่ยนานถึง10ปีนะคะด้วยความเป็นมาเราทำเพื่อความสุขนะคะทำเพื่อความสนุกนะคะแล้วก็ความรักที่มีให้แก่กันนะคะแล้วเกิดเป็นพฤกษาแอทเชียงใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะคะก็อยากให้มอบความสุขอันนี้ความอบอุ่นอันนี้นะคะคือให้แก่ลูกค้าด้วยเช่นกันค่ะ
พฤกษาเชียงใหม่เนี่ยเราภูมิใจที่จะนำเสนอ อาหารไทยภาคกลางนะครับซึ่งเรามีสูตรอาหารมาจากร้านครัวพฤกษาที่กรุงเทพซึ่งเปิดดำเนินกิจการมานานถึง20 ปี ครัวพฤกษาเนี่ยมีเกียรติประวัติเรื่องของการทำอาหารไทยที่อร่อยนะครับเราได้เกียรติออกรายการครัวคุณต๋อยมาถึง2ครั้งด้วยกันเมนูเด็ดๆที่เป็นที่ประสบความสำเร็จสูงสุดนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาที่เชียงใหม่เรานำเสนออาหารที่เราภูมิใจที่จะนำเสนอรวมทั้งอาหารที่ได้ออกในรายการนี้ด้วยนะครับ และรวมถึงอาหารที่เราประยุกต์ขึ้นมาสำหรับชาวเชียงใหม่โดยเฉพาะด้วยเหมือนกันนะครับมีเมนูหลากหลายรายการที่เรานำเสนอขึ้นมารับรองครับว่าอร่อยแน่นอน นอกเหนือจากนี้นะครับ จากการที่พฤกษาแอทเชียงใหม่เนี่ยได้ตั้งมีที่ตั้งนะฮะอยู่ที่ณที่นี้นะครับคือที่ทำการของสมาคมศิษย์เก่าจุฬาภาคเหนือ ที่นี่เนี่ยอยู่ใกล้ประตูสวนดอกติดโรงเรียนวัฒโนทำเลนี้เนี่ยเป็นทำเลใจกลางเมืองเชียงใหม่เราเชื่อว่าสถานที่นี้เนี่ย สถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็น location ที่ดีเหมาะสำหรับการที่จะเดินทางมาที่ร้านอาหารแห่งนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าร้านของเราเนี่ย ยังมีพื้นที่ที่จะ รองรับความต้องการของลูกค้าหลากหลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบันเทิงกลุ่มธุรกิจหรือแม้แต่กระทั่งครอบครัวสามารถมาใช้บริการที่นี่ได้เรามีห้องบริการจัดเลี้ยงแล้วก็พื้นที่ที่จะรองรับได้หลากหลายพร้อมแล้วครับที่จะ รองรับกับความต้องการของชาวเชียงใหม่ครับ